ในโอกาสที่ดร.ธานี บิน อาเหม็ด อัล เซยูดี รัฐมนตรีแห่งรัฐประจำกระทรวงเศรษฐกิจสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รับผิดชอบงานด้านการค้าต่างประเทศนำคณะนักธุรกิจ UAE ที่มีศักยภาพในการลงทุนสูงเดินทางมาเยือนประเทศไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่ามีการพูดคุยหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะการเชิญชวน UAE เข้ามาลงทุนจัดตั้ง Data Center ในไทยครับ คุณพิชัยนฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าเรื่องที่หารือมีตั้งแต่การเชิญชวน UAE เข้ามาลงทุนจัดตั้ง Data Center ในไทย ซึ่งทาง UAE ก็เห็นศักยภาพของไทยนะครับในด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์ อีกทั้งไทยยังมีระบบนิเวศด้านเทคโนโลยีที่ดีมาก ทั้งระบบสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานที่มีความพร้อมสูง โดยเฉพาะไฟฟ้าและน้ำที่มีความเสถียรและเพียงพอ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ห้าจี ที่ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจด้านเทคโนโลยีในระดับที่ดี และไทยก็มีทำเลที่ตั้งเป็นศูนย์กลางของอาเซียน ทาง UAE สนใจเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมดังกล่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาซอฟต์แวร์และการบริการ แต่ก็ขอให้ทางการไทยช่วยแนะนำผู้ลงทุนที่น่าเชื่อถือให้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ ไทยเชิญชวน UAE เข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร เนื่องจากความเชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการน้ำและการจัดการขยะของ UAE จะช่วยส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมและสิ่งแวดล้อมของไทย ขณะที่ทาง UAE ก็เชิญชวนนักลงทุนไทยนะครับเข้าไปช่วยพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานใน UAE เพื่อเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนระยะยาว และยังเสนอให้ไทยใช้ UAE ครับที่มีความพร้อมด้านโลจิสติก เป็นจุดกระจายสินค้าไปยังภูมิภาคใกล้เคียง อย่างเช่นแอฟริกาและยุโรปนะครับ นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องที่จะผลักดันให้การเจรจา เอฟ ที เอ ระหว่างไทยกับ UAE เกิดขึ้นเร็วที่สุดนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในวงกว้างต่อภาคธุรกิจทั้งสองฝ่ายครับ